สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ วัย 74 ไม่ได้อยู่สุขสบาย บั้นปลายชีวิตวัย 74 พอเจตน์ แก่นเพชร หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีนั้น หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีบ้างครับสำหรับเล็กพอเจตน์ แก่นเพชร ซึ่งในอดีตนั้นโด่งดังมากจากการเป็นพระเอกดัง ภาพยนตร์ในเรื่องบ้านทรายทอง ซึ่งเข้าฉายเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2523 และ 40 กว่าปีที่ผ่านมานั้นต้องบอกเลยครับว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงและแจ้งเกิดให้กับพอเจตน์ แก่นเพชรทันที และในปัจจุบันนั้นพอเจตน์ แก่นเพชรในวัย 74 ปี ก็ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาที่จังหวัดสระบุรี หลังไม่ค่อยได้มีงานแสดงเท่าไหร่นัก และก็ได้เห็นกันอยู่ในพักใหญ่ และด้วยอายุและวัยที่มากขึ้น ทั้งนี้เล็กพอเจตน์ แก่นเพชรนั้นก็อยากทำงานอยู่ในวงการ แต่ก็เป็นละครจักรจักรวงวงเท่าที่เคยเห็นผ่านมา หรือละครพื้นบ้านที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก่อนหน้านี้พอเจตน์ แก่นเพชรนั้นเคยได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ในช่วงชีวิตที่ห่างหายไปจากวงการ โดยบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมเบื่อและหนีออกจากวงการไป ติดต่อไม่ได้ประมาณ 10 ปีได้ และก็กลับมาเล่นละครในปี 2528 เรื่องมัสยา ตอนนั้นก็ได้ไปทำไร่เลี้ยงวัว และหนีความวุ่นวาย ซึ่งช่วงนั้นค่อนข้างจะเบื่อหน่าย มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง วันหนึ่งก็มีแต่คนนี้ลากไปคนนี้ลากมา ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ทายาทก็ได้ปิดบัง ไม่ให้ใครรู้ว่ามีครอบครัว ทั้งภรรยาและก็ลูกแท้ๆ และก็ต้องแยกกันอยู่ จนสุดท้ายก็ต้องแยกทางจากภรรยา ส่วนตอนนี้ก็อยู่กับแฟน ซึ่งอายุห่างกันมากกว่า 10 ปี ที่สระบุรี ช่วยกันเลี้ยงสุนัขกว่า 10 ตัว และเมื่อถูกถามถึงชีวิตในวงการบันเทิงนั้น ทางด้านพอเจตน์ แก่นเพชรก็ได้เผยว่าไม่มีอนาคต และแค่อยากให้มีงานไปเรื่อยๆ เพราะว่านักแสดงคือพ่อค้าที่มีดีอะไรก็โชว์หมดตัว เรามีความสามารถเราก็ใช้ความสามารถ แต่ถ้าเราไม่มีตรงนี้ก็เหมือนขาดรายรับไป ทุกวันนี้ก็ยังยืนยันว่ายังคงสามารถเล่นหนังเล่นละคร สร้างผลงานได้จนกว่าจะหมดแรง เรียกได้ว่าหากใครต้องการใช้บริการ ก็เล่นหมดทุกที่และไม่กังวล ถ้าจะไม่เรียกก็มากน้อยก็รับหมด แต่ก็ขอให้คุ้มนะ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ